โอ้ กินอะไรครับผม
ไม่
กินอะไรครับ
ไม่ได้กิน
โอ้ หลักฐานชัดเจนเลย เอามาเป็นชุดเลยครับผม
ก็มันมาเป็นกล่องแบบนี้มันต้องมาเป็นเพื่อนกัน
เอาตรงนะ มึงไม่อ้วนหรอก เอ้ยมึงไม่ผอมหรอก
อ๋อ วันนี้พักหน้าขาไง
อันนี้คือพักหน้าขา เอาตรงนะตรงนะบอกด้วยความรักนะ ไม่ต้องไปเล่นอีกนะ อยู่บ้านกินดีกว่าโอเค
เอาพรุ่งนี้ก็ไปยังไงวันนี้พัก
โอ้ วันพรุ่งนี้ก็พักครับพรุ่งนี้ก็พัก
พรุ่งนี้ใครพักพรุ่งนี้ไม่ได้พักพรุ่งนี้ไปเล่น
เขาพักกันหมด
อ๋อก็แล้ว